วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายในการพระราชทานเพลิงศพนางสนิทประเสริฐโสภาซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดร่วมกับโรคหลอดเลือดหัวใจโป่งพองเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริอายุ เก้าสิบสอง ปี นางสนิทประเสริฐโสภาเป็นบุตรของนายงิ่นตื้อวัดครุฑกับนางโนดวัดครุฑ ในวัยเยาว์ได้ช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำสวนผักและผลไม้ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีด้านครอบครัวสมรสกับนายบุญชูประเสริฐโสภามีบุตรธิดาเก้าคน นางสนิทประเสริฐโสภาเป็นบุคคลที่มีความวิริยะอุตสาหะส่งเสริมให้บุตรและธิดาทุกคนได้รับการศึกษาสูงสุดตามกำลังสติปัญญาส่งผลให้บุตรธิดาประสบความสำเร็จในอาชีพเจริญก้าวหน้าตามลำดับอีกทั้งยังเป็นแม่ที่เลี้ยงดูลูกให้เป็นคนดีของสังคม ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้รับคัดเลือกเป็นแม่ดีเด่นประเภทแม่ของผู้ทำประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติจากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ คุณงามความดีที่นางสนิทประเสริฐโสภาได้สร้างและสะสมไว้จะเป็นอนุสรณ์และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลานและคนรุ่นหลังสืบไป กาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายบูรพาจารย์ซึ่งศิษยานุศิษย์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามจัดเป็นการภายในเนื่องในเทศกาลสงกรานต์โดยกำหนดจัดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนของทุกปีซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดและวันมรณภาพของพระราชราชมงคลเมธีเขมาจาโรอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทางคณะศิษยานุศิษย์และคณะญาติของอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสและบุรพาจารย์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามจึงถือปฏิบัติสืบต่อกันมา ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลด่านช้างอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน สี่สิบห้า ชุดไปมอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธี จังหวัดสุพรรณบุรีประสบวาตภัยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เกิดเหตุฝนตกหนักลมแรง จนทำให้ที่อยู่อาศัยและทรัพย์สินของประชาชนได้รับความเสียหาย สี่ อำเภอได้แก่ ในพื้นที่อำเภอด่านช้าง อำเภอดอนเจดี อำเภอหนองหญ้าไซ และอำเภอศรีประจันที่ผ่านมาอำเภอดงหลวงและหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จะได้ดำเนินการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยที่ได้รับความเสียหาย และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ดำเนินการสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือตามระเบียบราชการต่อไปแล้ว ส่วนที่จังหวัดมุกดาหารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารพร้อมด้วยกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอดงหลวง สถานการณ์วาตภัยในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงส่งผลให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายรวม สาม ตำบลได้แก่ตำบลหนองแคนตำบลดงหลวงและตำบลพังแดง ที่ผ่านมามีเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารชมรมแม่บ้านมหาดไทยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มอบถุงยังชีพและเงินช่วยเหลือ ทั้งนี้อำเภอดงหลวงและหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลตำบลดงหลวงตำบลหนองแคนตำบลพังแดงจะได้ดำเนินการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยที่ได้รับความเสียหายและสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ดำเนินการสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือตามระเบียบราชการต่อไปแล้ว